สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆคน วันเนี้ยแม่แพนอะและชีต้าซีซ่าจะมาอัปเดตอาการของทุกคน ก่อนแรกเลย แม่แพนมีผลเป็นบวกนะคะ ติดโควิดกับน้องๆ ดูจากเสียง โอ้ อูอีอูอีเลย เจ็บคอ ส่วนชีต้าที่
ชีต้า อาการเป็นไงหลังจากวันนั้นที่อาการหนักมาก
กระปี้กระเป๋า
กระปี้กระเป๋า
ทุกคนครับ
ว่าไงครับ
แล้วตอนนี้พ่อเราก็เป็นโควิดเหมือนกัน
ป้าก็ติดเหมือนกัน
ใช
ป้าก็ติดเหมือนกันป้าเพิ่งจะตรวจ
่
เมื่อเช้านี้
เจอเมื่อเช้าแล้ว
ใช่
ใช่
เจอ แต่แม่แพนอะเจอเมื่อประมาณ2วันที่แล้ว
ใช่
ใช่
ใช่แม่แพนเจอเมื่อ2 วันที่แล้ว
ใช่
จากอาการของชีต้าที่หนักๆเป็นไข้ขึ้นปวดหัว
ใช่ ตรงนี้ กระปี้กระเป๋า
ตอนนี้กระปี้กระเป๋าดีขึ้นถือว่าดีขึ้นแต่ยังเจ็บคออยู่ไหม
ปวดจุก เจ็บคออยู่ไอแล้วมันมีเสลดติดอยู่ในคอ
เจ็บคออยู่ ไอเหมือนมีเสลดเนาะ
ใช
ใช่
่
ส่วนน้องซีซ่าเป็นไง ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วกินยาร้องไห้เหมือนเดิม
ก็ปกติ
แต่เจ็บคอไหม
ก็น่าจะเจ็บอยู่นะก็น่าจะ
เจ็บนิดหน่อย
คอและอาการของแม่แพนเป็นไง
เจ็บ
อาการของแม่เหรอ ก็ เหมือนคนเป็นหวัดอะจามน้ำมูกนิดหน่อย เจ็บคอ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นขนาดแบบว่า โอ้ยหนักแบบลุกขึ้นทำอะไรไม่ไหวแบบเนี้ยค่ะ ก็ไม่ได้หนักมากเพราะว่า แม่แพนอะได้ฉีดวัคซีนมาแล้ว3เข็ม
แล้วก็
อืม
อ่ะฮะ ค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่เป็นอะไรเยอะ ส่วนชิต้ากับซีซ่าที่อาการดีขึ้นเพราะว่า1ไปหาหมอเร็วและได้ยาต้านไวรัสมา
ต้านใช่
พอทานได้วันหนึ่งเช้ามาก็รู้สึกแบบ
ดีขึ้น
กระปี้กระเป๋าแบบ
ใช่
และแบบว่าไม่ได้แบบนอนซมหรือว่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนครับ มีคนหนึ่งที่เป็นด้วยกับเรา
ไม่ใช่สองคนเลยถ้าทุกคนอยากรู้ไปดูตามมาอ่ะแม่
ใช่ ทุกคนครับแล้วพี่ขิงกับพี่ชิวก็เป็นโควิดเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สรุปทุกคนก็เป็นกันหมด
ใช่
ไม่รอด รวมทั้งป้าโน้ตด้วย อ่ะ น้ำขิง อาการเป็นยังไง
ของน้ำขิงเนี่ยก็จะมีแค่เจ็บคออย่างเดียวเลย เจ็บคอหลายวันมาก
แล้วชิวล่ะ
ชิว
ส่วนของชิวก็มีแค่ไอแล้วก็เจ็บคอครับ แค่นี้แหละ
เป็นมากี่วันแล้ว
เออ
3 วันได้มั้ง
ใช่2-3 วัน
3 วันแต่ไม่เจอตรวจไม่เจอเลย
ตรวจพบวันไหน
ไม่เจอเพิ่งมาเจอ
ตรวจไม่เจอ
เพิ่งมาเจอวันนี้
วันนี้
ใช่
กันหมดเลย
ทั้งคู่เลย
เจ็บคอมาประมาณ 2-3 วัน แต่ตรวจ ATK ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอเลย
ของชิวตรวจ
เลย
ATK เจอวันนี้ แต่ของน้ำขิงไม่เจอเหมือนกัน เลยต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปตรวจ
ใช่
ถึงจะเจอส่วนป้าโน้ตก็
ใช่
ตรวจเช้าเลยเจ็บคอตรวจปุ๊บเจอปั๊บ
เจ็บคอวันนี้ ใช่ สรุปแล้ว
เป็นกันทั้งบ้าน
เป็นทางบ้าน
ไม่รอด
เสมอภาค <laughs> ไม่รอด
เราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราใช่ไหม
ใช่
ใช่
ที่ทุกคนเนี่ยคอยแบบส่งคอมเมนต์มานะคะพวกเราแบบดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากแล้วเดี๋ยวพวกเรานะคะจะพยายามอั
ให้กำลังใจ อัปเดต
เดตอาการ
ปเดตอาการของทุกคนว่า
ให้ทุกคนดูว่ามีใครเป็นอะไรมากเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าอาการไม่รุนแรงอะไรอย่างนี้แล้วค่อยอัปเดตใหม่เนาะ
เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามรีบรักษาตัวเพื่อที่จะกลับมาทำคลิปให้
กลับมาทำคลิปให้ทุกคนดู
ใช่
ได้
แต่หลังจากนี้เราก็อาจจะทำคลิปอย่างเงี้ยทำคลิปอัปเดตอาการทำทักทายทุกคนเนาะเพื่อไม่ให้เหงาไม่ให้แบบว่าห่างกันไปนานเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเคงั้นวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ค่ะบ๊ายบ
ได้
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
าย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย